แม้ว่าเขาจะมีประวัติที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักในเรื่องของทัศนคติ แต่เมื่อพูดถึงศักยภาพและฝีเท้าของเขาเชื่อว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีว่าเขามีดีพอที่จะเล่นให้กับทีมใหญ่ และยังสามารถพัฒนาไปได้ไกลกว่านี้อีกแน่นอน นี่คือตัวริมเส้นอีกคนของเชลซีในตลาดซื้อขายรอบนี้ นักเตะที่ย้ายข้ามฟากมาจากทีมร่วมลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านปอนด์ฟอร์มของเขาอาจจะไม่ได้ดีที่สุดในฤดูกาลที่แล้ว แต่เขามาพร้อมกับ passion ที่พร้อมจะพิสูจน์ตัวเองกับทีมใหม่บนเวทีใหญ่อย่าง ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีก NatToPlay อี พี นี้เราจะพูดถึงดาวเตะอาร์เจนตินคนนี้ที่ชื่อว่าอเลฆานโดร การ์นาโชกันครับ การ์นาโชคือตัวริมเส้นที่ชอบตัดเข้าในและหาตำแหน่งที่ดีที่สุดเพื่อยิงประตูนะครับเขามีค่า เอ็กซ์ จี หรือว่าค่าคาดการณ์การยิงประตูต่อเกมที่ ศูนย์จุดสามแปด ในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตัวเลขนี้เทียบเท่ากับแบรดลีย์ บาโคล่าของ เป เอส เช ครับ การ์นาโชเป็นนักเตะที่จมูกไวครับ หาพื้นที่ได้ดี และพร้อมลงโทษในจังหวะที่เกมรับคู่ต่อสู้พลาด เมื่อเขาเข้าฟอร์มเนี่ยเขาสามารถทำประตูได้จากหลายมิติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกปั่นโค้งจากนอกกรอบเขตโทษ และลูกจักรยานอากาศที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับได้รางวัลปุสกัสอวอร์ดไปก่อนหน้านี้ โดยความที่การ์นาโชเป็นนักเตะที่คิดไวทำไวมีความคล่องตัวและเคลื่อนที่ได้ดีนะครับทำให้เขาเนี่ยหาจังหวะจบสกอร์ต่อเกมได้เยอะมาก เพียงแต่ว่าจุดที่ต้องปรับจากฤดูกาลที่แล้ว นั่นคือเรื่องของการจบสกอร์ในจังหวะสุดท้าย ซึ่งก็อาจจะดีขึ้นได้เพราะว่าเชลซีเองก็มีตัวผู้เล่นที่พร้อมจะเปิดป้อนโอกาสให้การ์นาโชมากมายครับ ทั้งโคพาลเมอร์หรือแม้แต่ชูอัลเปโดรที่พร้อมจะ drop ต่ำมาเชื่อมบอลให้ ถ้าจังหวะหลุดเดียวหรือว่าโอกาสทองการ์นาโชไม่ปล่อยให้พลาดเนี่ยเขาจะกลายเป็นเครื่องจักรสังหารประตูที่ดีให้กับทีมสิงโตเนื้อมันครามเลยทีเดียวครับ ส่วนตัวเลขในการเชื่อมเกมและจ่ายบอลการ์นาโชอาจจะมีตัวเลขตรงนี้เป็นรองอามัดนะครับแต่เมื่อดูด้วยตาเปล่าเนี่ยการ์นาโช drop ต่ำมาเชื่อมเกมตรงกลางสนามได้อย่างไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเขามีคุณสมบัติในการเป็นปีกมากกว่า playmaker อยู่แล้ว ฉะนั้นเมื่อเขาได้บอลที่ริมเส้นและเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย ก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะล็อกตัดเข้าในเพื่อหาโอกาสจบสกอร์มากกว่า แต่ก็จะมีบางจังหวะนะครับที่เขาไปสุดเส้นเห็นเพื่อนแล้วก็จ่าย cut back กลับมาก็มีเหมือนกัน ตัวเลขแอสซิสต์ต่อเกมที่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าสถิติฤดูกาลที่แล้วของการ์นาโชก็สามารถบอกได้ว่าโอเค ถ้าดูแค่สถิติมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่มันก็เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเล่นได้ฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานในฤดูกาลที่แล้ว แต่ก็จะมีบางจังหวะที่การ์นาโชทำได้ดีอยู่บ้างนะครับ นั่นคือช็อตจังหวะโต้กลับเร็วที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับมีพื้นที่ได้กระชากได้มองเพื่อนและจ่ายบอลปัญหาในบางครั้งของเขาเนี่ยนะครับสมัยที่อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการตัดสินใจในพื้นที่สุดท้าย แต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าพอเขาย้ายไปอยู่กับเชลซีแล้วเนี่ยแล้วพอวิธีการเล่นมันเปลี่ยนไป เพื่อนร่วมทีมเปลี่ยนไปโฉมทีมเปลี่ยนไป และตัวเขาเองโตขึ้น เขาจะปรับวิธีการมองเกม และเพิ่มตัวเลขในการแอสซิสต์ที่มากขึ้นได้หรือเปล่าครับ ขณะที่อีกหนึ่งจุดเด่นของการ์นาโชคือลูกครอสครับเพราะว่าซีซั่นก่อนเนี่ยเขามีสถิติครอสบอลต่อเกมที่ สามจุดสองสอง ครั้งมากกว่าอามาดเดียโลในค่าเฉลี่ยด้วย ความแม่นยำในการ cross ถ้าดูเฉพาะตัวเลขนะครับก็อาจจะไม่เท่ากับตัวริมเส้นคนอื่นๆ แต่ว่าสาเหตุที่การ์นาโชไม่ได้ cross บอลแม่นยำมากขนาดนั้นก็คือว่าการ์นาโชมีจำนวนในการพยายามเปิดบอลต่อเกมค่อนข้างเยอะนะครับและอีกหนึ่งคุณสมบัติสำคัญก็คือเขาเปิดบอลได้ทั้งสองเท้า แต่ว่าการเปิดบอลหลายๆครั้งต่อเกมเนี่ยสิ่งที่การ์นาโชต้องปรับเพิ่มขึ้นคือเรื่องของการเล็งเป้าครับหลายครั้งที่เขา cross เข้าไปและหวังว่าเพื่อนเนี่ยจะเข้าถึงบอลแต่มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีผู้เล่นเกมรับคู่แข่งเต็มไปหมดเลยฉะนั้นใน part ของการ cross บอลถ้าการ์นาโชละเอียดกว่านี้และมองเป้าหมายให้ชัดก่อน cross เขาก็อาจจะสร้างสรรค์ประตูให้กับเชลซีมากขึ้นด้วยการเปิดบอลซึ่งอย่าลืมนะครับว่าชูเอาเปโดรก็มีทักษะในการโหม่งบอลที่ดีรวมถึงเลียมดีแลบซึ่งถ้าหายเจ็บกลับมานะครับนี่คือศูนย์หน้าตัวเป้าที่พร้อมจะทำประตูด้วยลูกกลางอากาศได้อยู่แล้วและอีกหนึ่งมิติก็คือการเปิดไปที่เสาไกลลองนึกภาพการ์นาโชเปิดจากซ้ายไปขวาสุดให้กับเปโดรเนโตโฉบมายิงที่เสาไกลครับนั่นคืออีกหนึ่งมิติที่เชลซีจะทำประตูคู่ต่อสู้ได้เช่นเดียวกันกับแผนการเล่นของเอนโซ มาเรสกานะครับเราก็พอจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า shape ด้านล่างก็จะเป็นฐาน สาม แบบนี้นะครับจะเป็นโทซินอาราบิโยจับคู่กับเทรเวอร์ชโลบาหรือว่าเซนเตอร์นะครับใน squad ของเชลซีก็จะหมุนเวียนกันสลับลงสนามนะครับทีนี้ฟูลแบ็กก็จะหุบมา invert นะครับมาช่วยตรงกลางตามจังหวะอาจจะไม่ได้หุบมาตลอดหรือว่าไม่ได้หุบทุกเกมนะครับบางจังหวะฝั่งของมาเรสกาก็ invert น้อยนะครับหรือว่าบางเกมก็ invert มากอันนี้แล้วแต่นะครับตัวที่ invert ก็อาจจะเป็นมาร์คูคูเรยาหุบเข้ามาหรือบางเกมก่อนหน้านี้นะครับก็จะใช้ริสเจมหุบเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าไม่ invert ก็ใช้ฟูลแบ็กดันเกมสูงไปช่วยเกมรุกฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมิดฟิลด์ตัวปักแน่นอนอยู่แล้วนะครับมอยเซสไคเซโดก็จะเป็นตัวพลังงานนะครับคอยเชื่อมบอลแล้วก็ตัดบอลตรงกลางสนามนะครับแล้วก็ดันเอนโซ เฟอร์นันเดสขึ้นไปอยู่เยื้องๆด้านซ้ายหน่อยนะครับเพื่อช่วยเกมรุกนะครับทีนี้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างโคพาลเมอร์ถ้าพาลเมอร์ไม่เจ็บหรือว่าหายเจ็บกลับมาได้นะครับก็จะประจำการอยู่บริเวณเยื้องๆฝั่งขวาหน่อยในพื้นที่หน้ากรอบเขตโทษนะครับส่วนริมเส้นฝั่งขวาตรงนี้นะครับเอสเตวาลหรือไม่ก็เปโดรเนโตนะครับก็จะยืนประจำการทีนี้จุดสำคัญอยู่ที่ว่าฝั่งซ้ายครับเดิมเนี่ยคนที่ประจำการอยู่แล้วคือเจมี่กิตเทนส์แต่เมื่อมีการ์นาโชมานะครับท้ายที่สุดแล้วการ์นาโชก็อาจจะสลับหมุนเวียนกับเจมี่กิตเทนส์ในการลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายครับมิติที่น่าสนใจก็คือว่าสมมุติว่าฝั่งของเชลซีเนี่ยครับทำเกมรุกทางฝั่งขวาอยู่นะครับมันจะโหลดให้ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะครับเข้ามาพยายามปิดพื้นที่ครับเชลซีก็จะพักบอลจ่ายบอลเชื่อมบอลกันอยู่ตรงนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า เชลซีสามารถสวิชบอลข้ามไปได้ครับ การ์นาโชเป็นนักเตะที่ถ้าสมมติว่ามีพื้นที่กับเขานะครับ เขาก็พร้อมที่จะโจมตีคู่ต่อสู้เหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเชลซีใช้วิธีการโหลดผู้เล่นมาทางฝั่งขวาเยอะๆ แล้วรีบสวิตช์เร็ว พื้นที่ตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ในการเข้าทำของอเลฆานโดร การ์นาโช อาจจะล็อกตัดเข้าในนะครับ แล้วก็หาโอกาส cross หรือว่าอาจจะหาจังหวะในการทำประตูเองก็ได้เหมือนกันครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีบางจังหวะนะครับที่การ์นาโชเนี่ยมาช่วยเชื่อมบอลนะครับในบริเวณพื้นที่ด้านข้างนะครับและอาจจะชิ่งกับเอนโซ เฟร์นันเดสครับแล้วทีนี้ก็หาจังหวะวิ่งหลังลายไปแล้วก็ให้เอนโซตักข้ามไปให้นะครับซึ่งมิตินี้เคยเกิดขึ้นแล้วที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในจังหวะที่อเลฆานโดร การ์นาโชเนี่ยนะครับเล่นร่วมกับคอบบี้เมนูพอเมนูได้บอลปุ๊บการ์นาโชวิ่งเลยครับและเมนูก็ตักบอลไปให้นะครับทีนี้เมื่อไปถึงริมเส้นแล้วท้ายที่สุดเนี่ยการ์นาโชสามารถที่จะจ่าย cut back นะครับให้กับเพื่อนที่เติมมาบริเวณ หน้ากรอบเขตโทษ หรือว่าจะเปิดเข้าไปในพื้นที่ตรงกลางกรอบเขตโทษ ให้เพื่อนจบสกอร์ได้เลย เพราะจริงๆ การ์นาโชเนี่ยไม่ได้เปิดบอลได้ด้วยเท้าขวาอย่างเดียวนะครับ เขาสามารถที่จะจ่ายเรียดด้วยซ้ายได้เลยนะครับ ฉะนั้นนี่คือมิติการ cross บอลที่หลากหลายของการ์นาโช ทีนี้ตัวที่มาจบสกอร์จากนอกกรอบก็เลือกเลยครับ จะเป็นฝั่งของเอนโซก็ได้ จะเป็นทางโคพาลเมอร์ก็ได้ ฉะนั้นมิติการ cross บอลของการ์นาโชถือว่าน่าสนใจ แต่ขอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับตักบอลนะครับช่วยพาให้เขาเนี่ยนะครับไปอยู่ที่ริมเส้นได้ที่เหลือก็รอดูว่าจะจบสกอร์กันได้อย่างไร ในส่วนของการเลี้ยงบอลนะครับ คือถ้าดูตัวเลขเนี่ย การ์นาโชมีสถิติในการเลี้ยงบอลต่อเกมอยู่ที่ หกจุดสี่สอง แล้วก็เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้สำเร็จที่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าวัดจากปลายซีซั่นก่อน ตัวเลขนี้มากกว่าอามัดเดียโลด้วยนะครับ การ์นาโชเป็นตัวริมเส้นที่มีความเร็วในจังหวะโต้กลับถ้ามีพื้นที่ให้เขานะครับ แต่ถ้าพูดถึงการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง มีหลายครั้งที่เขาเนี่ยยังไม่ผ่านคู่ต่อสู้ ในบางจังหวะเขายังต้องปรับในเรื่องของการจับบอลแรกให้เนียนขึ้นรวมถึงการควบคุมลูกฟุตบอลในพื้นที่แคบๆแต่ถ้าในระหว่างเกมผู้เล่นเชลซีสร้างพื้นที่ในการเล่นให้กับการ์นาโชมากพอนะครับ และเขามีพื้นที่ว่าง เขาก็อาจจะพาบอลพุ่งเข้าหาประตูฝั่งตรงข้าม และอาจจะลองง้างเท้ายิงประตูก็ได้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ นี่คือนักเตะที่คล่องคิดไวทำไวเร็ว แต่ก็ต้องยกระดับความละเอียดและจังหวะสุดท้าย ซึ่งแฟนๆเชลซีก็น่าจะเชื่อนะครับว่าเอนโซ มาเรสกาและทีมโค้ชจะพยายามขัดเกลาตัวริมเส้นคนใหม่ของเขาให้ดีขึ้นในอนาคตครับอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจนะครับก็คือเมื่อคู่ต่อสู้ลงไปรับต่ำมาก และผู้เล่นเชลซีหลายคนเนี่ยโถมเข้าไปในกรอบเขตโทษแบบนี้ นี่คืออีกหนึ่งมิติที่การ์นาโชสามารถจะทำประตูได้นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ครับบริเวณนอกกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายนี่อาจจะเป็นพื้นที่ทำการของอเลฆานโดร การ์นาโชนะครับสมมติว่าอ่ะทำชิ่งกับเพื่อนนะครับและมีพื้นที่ตรงนี้นะครับนี่คือจุดที่การ์นาโชจะสามารถยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษได้เพราะว่าก็มีหลาย ๆ ประตูนะครับสมัยที่เขาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาทำประตูในลักษณะนี้โดยเฉพาะการปั่นโค้งไปที่เสาไกลครับหรือว่าในเคสที่มาเรสกาอยากจะให้ปีก cross บอลจากเท้าข้างที่ถนัดนะครับเปโดรเนโตสามารถที่จะ ขยับไปยืนเป็นริมเส้นฝั่งซ้ายได้นะครับและในเกมที่ไม่ได้ใช้เจมี่กิตเทนส์ครับการ์นาโชก็อาจจะขยับไปยืนฝั่งขวาได้เหมือนกัน ซึ่งจะทำให้ทั้งคู่เนี่ย cross บอลด้วยเท้าข้างถนัดได้มากขึ้น เพราะว่าเนโต้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวริมเส้นที่ cross บอลได้ดีอยู่แล้วนะครับเชลซีมีตัวผู้เล่นริมเส้นเยอะนะครับก็อยู่ที่เอนโซ มาเรสกาจะขยับหมุนเวียนนะครับหรือว่าจะสลับผู้เล่นคนอื่นๆ ลงสนามอย่างไร เพราะว่าโปรแกรมเชลซีลงเตะหลายถ้วยนะครับทั้งฟุตบอลในประเทศแล้วก็ฟุตบอลสโมสรยุโรปครับทิ้งท้ายที่ตัวเลขการเล่นเกมรับนะครับการ์นาโชมีตัวเลขในการเอาชนะการดวลกับคู่ต่อสู้ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่แย่เลยการ์นาโชเป็นนักเตะที่พร้อมลงมาช่วยเกมรับ พร้อมเสียบสกัดแย่งบอลจากคู่แข่งถ้าจำเป็น และเขาพร้อมที่จะวิ่งไล่ pressing ใส่คู่ต่อสู้ รวมถึงเมื่อเขาเสียบอลเขาก็พร้อมที่จะแย่งบอลกลับทันที หรือที่ในศัพท์แท็กติกเนี่ยเรียกกันว่า counter pressing นั่นเองนะครับ ซึ่งแม้ว่ารูปร่างของการ์นาโชจะไม่ได้สูงใหญ่มากนัก แต่ว่าทัศนคติการกัดไม่ปล่อยสู้ทุกบอลจะทำให้เชลซีได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปมากทีเดียวละครับ แม้ว่าจะต้องแย่งตำแหน่งกับเจมี่กิตเทนส์เป็นหลักนะครับ แต่การ์นาโชถือข้อได้เปรียบคือเขามีประสบการณ์การเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้ว อเลคันโดรมีทักษะหลายอย่างครับที่จะพัฒนาเป็นสุดยอดนักเตะได้ในอนาคต ถ้าปรับการเล่นในพื้นที่สุดท้าย และการจบสกอร์ได้นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือการ์นาโชยังเล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวาได้ด้วยนะครับนี่คืออีกหนึ่งทีเด็ดของเอนโซ มาเรสกาในการพาเชลซีลุ้นความสำเร็จในฤดูกาลนี้ และบางทีเราอาจจะได้เห็นประตูสวยๆเพิ่มเข้ามาในคลิปรวมประตูของการ์นาโชเพียงแต่เขาจะเปลี่ยนจากยิงประตูในเสื้อสีแดงไปเป็นเสื้อสีน้ำเงิน กับเรื่องราวใหม่ๆ ในหนังสือบทใหม่ๆ ที่เขาจะต้องผจญภัยต่อไปสำหรับชายหนุ่มชาวอาร์เจนตินของเชลซีที่ชื่ออเลฆานโดร การ์นาโชครับ
We are one. We are one.